มันสุกแล้วยัง แอปเปิลจิ๋ว
อืม
เหมือนแอปเปิลพาราไดซ์แล้วปะ ได้ไหมเอาตรงไหน ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เห็นไหม
นี่สี่ลูกเนี่ย
นี่
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
มันสุกแล้วเนาะ อันนี้มัน อร่อย ฝาดนิดนึง
หืม
มันฝาดแต่ว่ามันอร่อย ฮะ
อะไรอยู่
เก็บให้หน่อย
อะไรมา
กระโดดได้หรือเปล่า
ที่ไหน
ไม่ได้โน่นไปเอาต้นโน่นไป
อะไรมา
นี่ ต้นข้างหน้า
อยู่ตรงนี้ได้ไหม ทุกคนตัดผมแต่ว่ายังไม่ส่งผม อยากรีบไปแต่ว่ายังไม่ส่งผม ก็มันไม่รอ
กี่ตัว 2 4 6 8
18
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ตัว18ตัวทุกคนแพะ แพะไม่ใช่แกะแพะแพะใช่ไหมแพะเออ <laughs> ตัวมันเหมือนกัน สับสนว่าแพะกับแกะ <laughs> นี่แอปเปิ้ล ยัง
เดี๋ยว
โอ้ดูข้างบน ต้นนี้ ดก ดกมาก ดูพวงนี้สิ ดูพวงนี้ทุกคน ไม่ได้สักลูก
ไหน
ไป เป็นไรเช้าเช้าอยู่แสบท้อง
ครับ
พาอเล็กมาหาหมอฟัน <laughs> มีนัดกับหมอฟัน เปิดเลย หมอฟันว่าไง
หมอฟันบอกผมมีฟันสวยมาก
ผมมีฟันสวยมากเหรอ
ไม่มีรู
ไม่มีรูไม่มี
ครับ
ผุไม่มีอะไร
ไม่มีรูไม่มีผุไม่มีอะไร
เออ2 ปีเจอกับหมออีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เออ แวะซื้อขนม
ครับ ต้องกินขนม แล้วผมแบ่งครึ่งให้ไหม
<laughs> มันเป็นอะไร เป็นแอปเปิลนะ
โอ้ยครับ เอาไหน
อันไหนก็ได้เอามา
ไม่เป็นไร
โอ้ เป็นแอปเปิล
อืม
อร่อยดี
อืม
ไปซื้อให้น้องไหม
ไม่
<laughs>
น้อง
น้องอด
อืม อืม มันแซ่บดี
พาเล็กมา หาหมอฟัน เสร็จแล้วก็ แวะร้านไอ้ข้างๆซื้ออันนี้ลองกินเนาะเพราะว่าเราไม่เคยซื้อแบบนี้เนาะ
อืม
อันนี้11โคน ก็12
อืม
มันเป็นไส้แอปเปิ้ล อร่อยดี
ครับผมชอบขนมปังแบบนี้
อืม
อืม
เป็นไงสี นี่ทางนี้ก็ได้นี่
นี่
เออ ได้สองไหม
แตกต่างเด้อ
ได้คนละลูก
แนวนี้เพราะอันนี้แดงกว่า
กรอบ
อืม
ไปนี่ก็ได้
นี่เบาๆ เอ้ย
<laughs> อร่อยอ่ะ กรอบมากแอปเปิ้ลทุกคน เอาอีกได้ไหม อร่อย
ทุกคนมือคำมาอีกแล้ว สวัสดีครับวันนี้จะกิน Spaghetti ซีฟู้ด กับขนมปังกระเทียม วันนี้ผมทำดีที่สุด
โอ้ผมทำดีที่สุดขนมปังกระเทียมเหรอ
ครับ
โอเคงั้นทำขนมปังกระเทียมก่อน
ใช่
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นเนย
เดี๋ยวทำ ไอ้นี่นะเนย
กระเทียม ผักชีฝรั่งแล้วก็เกลือ ครับ ตอนนี้ใส่กระเทียมลงไป
กระเทียมที่เราบด
ครับแล้วก็ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งแล้วก็ใครจะใช้เป็นผงก็ได้นะแล้วก็เราใช้สดเพราะว่าเรามีสดเนาะ
ครับแล้วก็ถ้าอยากใส่ผงกระเทียมก็ใส่ได้
เหรอ
ครับ
มันจะไม่หอมเหมือนกระเทียมสดหรือเปล่า ไม่รู้ เสร็จแล้ว
ครับ
ใส่เลย
ใส่เลย
วันนี้แม่ไม่ใส่ไอ้นี่เยอะไอ้
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
ผมยกอันนี้ขึ้น
หั่นขนมปังก็ไม่เท่ากัน
ต้องเอาให้หมด
หมด
พอไหม เอา ทาแบบนี้
วางไปเลยเดี๋ยวให้มันซึมเข้าไปข้างใน
ครับ
เอาหมดนั่นน่ะ
อือฮึ อ่ะ
เล็กกี้
Med en gang eller
ยอยอ
Ja.
ยอดู
แบบนี้ทุกคนยังไม่เสร็จเราต้องทาเกลือนิดนึง นิดเดียวทุกคน
นิดเดียวต้องเยอะแค่โรยข้างหน้านี่ บางมากแทบจะไม่มีเลย <laughs>
อย่างงี้
ใส่เตาอบ
เตาอบร้อนแล้ว ก็ใส่ ตรงกลาง
โอเคทุกคนเดี๋ยวแม่จะทำสปาเกตตี้
ไม่เอามา
ซีฟู้ดต่อทุกคนก็คือ มีน้ำมันสำหรับผัดเนาะก็อันนี้เป็นปลาแซลมอนที่เราทอดไว้แล้วทุกคนทอดไว้แล้วเนาะ นี่ แล้วก็สปาเกตตี้ มีซอสอุ้ยเริ่มซอสมะเขือเทศเอามาให้แม่หน่อยนะซอสมะเขือเทศนิดนึงต้อง ตัดเปรี้ยวนิดนึง หอมหัวใหญ่ ผักชีฝรั่ง มะเขือเทศกระเทียมสับ ก็เป็นหอยแมลงภู่กับกุ้ง
กุ้ง
เสริมด้วย <laughs> ซอสมะเขือเทศ นี่จ้ะ ซอสมะเขือเทศกับ โหระพา
ครับ
มีเกลือแล้วก็พริกไทยดำโอเคเดี๋ยวลงมือทำกัน
แค่ทุกคน
เดี๋ยวให้อเล็กทำทุกคน
ครับ เอ้านะ
อะไรอะ
แซลมอนหนึ่งชิ้น
แซลมอนไปอยู่นั่นได้ไง
นี่ทุกคน ผัดหอยแมลงภู่ แล้วก็กุ้ง
มีแซลมอนด้วยเหรอ
ที่มันผลิตกุ้ง
ไม่ลงไปเลยลงไปเลย
แล้วก็แซลมอนหนึ่งชิ้น ต้องระวังทุกคน
ใส่เกลือกับพริกไทยลงไปเลย ต้องระวังจะกระเด็นนะอย่างเลย
ครับ
เกลือพริกไทยดำ
นี่ทุกคน
สปาเกตตี้
เอาแค่นี้ทุกคน ยก ใช่ ครับแล้วก็ตอนนี้จะจี้มะเขือเทศ
จีมะเขือเทศ
ครับ มะเขือเทศ มะเขือเทศก็ได้แล้ว ก็ยกใส่ถ้วย ผัดหัวหอม แล้วก็ผัดไว้แบบนี้นิดนึงแล้วก็จะใส่ กระเทียม ผัดให้หอม
น้องดู ไหม้แล้วมั้ง
ทุกคนใส่ กระเทียมลงไป ทุกคนตอนนี้ใส่ซอส Vill du fylla dem med vatten?
Yeah. Give me.
Jag
Alex, jag behöver locken.
har inte de här.
เอาซอสมะเขือเทศลงมาเลย
Ja.
เอาซอสมะเขือเทศ
อย่างนี้ อย่างนี้
นี่ดูคำนี้
Yeah. Färdig?
Ja.
Yeah.
Och jag borde rört dem.
Yeah.
ใส่พริกไทยกับเกลือลงไปเลย
Vill du säga fick så tar jag bröd?
ยองไปเอา อันนี้ออกก่อนไปลูกไป เดี๋ยวอันนี้ไว้อย่างนี้
ขนมปังกระเทียมได้เร็วอ้าวได้เร็วครับ
ไปวางนู่นก่อน
ครับ
ซีฟู้ดใส่ลงไป เขือเทศใส่ลงไป เครื่องแน่นๆนะ
ปลาแซลมอนทอด
ใส่ลงไป
โอ้
ใส่ลงไป
Kommer det ens få plats?
อะไรนะผักชีฝรั่ง
ครับ
เอาทัพพีอันไหนมาให้แม่โอเคทุกคน บนหล่นนี่บ่แม่นแม่อีหลีเด้อ เสร็จเรียบร้อยจ้ะทุกคนแบบนี้แหละประมาณนี้เลย พาสต้ามันต้อง สปาเกตตี้เนี่ยมันต้องคลุกนะทุกคนมันเป็นสไตล์ของ Spaghetti ซีฟู้ดจ้ะ
ครับ
หรือว่า Spaghetti frutti di mare ใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้วทุกคน
ดู
สปาเกตตี้ซีฟู้ดของเราไปจัดจานจ้ะ
หั่นขนมปังกระเทียมยอง
ครับ
คิดว่าจะแซ่บบ่
คิดว่าครับ För det här är det bröd man ska ha.
เพราะอะไร
Det är det bröd man ska ha.
เอาหยอง
Säg det då.
โอ้ เฮีย ปลาแซลมอนเยอะๆเลยเพราะว่า ปลาแซลมอนเรา ซื้อมาใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็ตัด อันไหนที่เราใช้ไม่หมดในครั้งเดียวเราก็แบบ เอาไว้ในช่องแข็งไง เก็บไว้ทำอันนี้แหละจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ สปาเกตตี้ซีฟู้ดทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วจัดจานคนละจานเลยจ้ะ ไปจ้ะกินข้าวแลงจ้ะ
Vill du ha?
Du tar den där, okej, du har ingen kvar.
Ja, jag fick den utan korn.
Okej. Då vill jag ha den. Ja, nu ska jag bara.
Vill du ha det?
จะโลเลอะไรอีกอะ
โลเล
สวัสดีผู้ชมสบายไหมผมสบายดี
ผมสวัสดีแล้ว ครับ
ก็สวัสดีอีกหนึ่งครั้งก็ได้
ไปโรงเรียนวันแรกเป็นยังไง
โอ้อยากกลับบ้านเลย
อยากกลับบ้าน
โรงเรียนอันตราย
โรงเรียนอันตรายเหรอ เดี๋ยว โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนใจดีไหมคุณครู
คุณครูก็อันตราย
คุณครูก็อันตรายด้วยเหรอ โอ้ยคักแน่ไปโรงเรียนอยากสิกลับบ้านแล้วว่าสันว่าจ้าเถ
Farligt. Allt är farligt.
อือฮึ
Ja, för han är inte farlig, mamma. Allt annat kanske är farligt, men han är inte farlig.
อือฮึ คักแน่เลยอ้าวกินค่ะทุกคน Spaghetti ซีฟู้ด Spaghetti frutti di mare กินเลยจ้ะ กับขนมปังกระเทียมของหยอง เออ นะทุกคนกินข้าวแลงกันจ้ะ
อืม
กิน โอเค กินกินกินท่านผู้ชมมากินน้ำกัน กินขนมปังกระเทียมโอ้ยล้น
Oh, den här biten så.
กรอบมาก
Mm. Ja, titta mamma.
อร่อยมาก กรอบสนั่น
Mm.
Perfekt.
Mm. Mm. แซ่บ
คุณว่า กินแบบนี้ทุกคน ถ้าไม่มีน้ำ
ตาแห้งจ้องแต่โทรศัพท์
นะไม่รู้ว่าออนน้ำมันมั้ง
ใส่น้ำมันด้วยเหรอ
Det är den här grejen. Den är varm.
Den när jag var ute, mamma gick ut med den. Det var jättevarmt. Tänk hur hon var från den.
Mm, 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 mm. Mm, mm, mm.
อืม ข้าวทอดเกี๊ยบแต่ว่า ตอนผมกับแม่ไปหาหมอฟัน ตอนกลับบ้านซื้อขนม แซ่บอีหลี
ไม่บอกแล้ว
อ้าว
แม่บอกแล้ว
อร่อยดี
เออ
สงสารน้อง
เพราะว่า เราไม่เคยกินขนมอันนี้ไง ก็เลยลองซื้อแค่อันเดียวไงแม่ เสร็จแล้วก็เออมันอร่อยมันเป็นไส้แอปเปิ้ล
อืม
เออ ก็เลยเดินออกมาแล้วชิมแล้วกินแล้วถามอเล็กว่าจะซื้อให้น้องไหมอเล็กบอกไม่
แม่ยังไม่บอกกันนั่น
ยังไม่ได้บอก
อ้าวหยอง
กี่ข้าง
ขี้ขานเดยางกลับไปไง ขี้ขานยางกลับไป
อืม
เดี๋ยวมืออื่นสิซื้อไปให้ดอก เดี๋ยวมืออื่นแม่ไปกับอเล็กไปซื้อ
High five.
ถ้ามันมีเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อให้กิน มันอร่อยมันอร่อยจริง
อ้าว ส่งตังค์ให้ผมสิ
ส่งตังค์ให้ผม
12 ครอน
ใช่12 โครน
ไม่บอก
เออ
มันได้ใหญ่แบบนี้
อืม
Chokladflingor.
Nej.
Jo.
Ingenting slår chokladflingor.
Jo.
Nej. Mm.
เข้ากันดีอ่ะ อืม
Jag vill tappa.
แซ่บป่ะ อืม อือ
Nu ska jag smaka en balsam, jag kan smaka.
มันมีปลาแซลมอนแช่แข็งแล้วก็ปลาแซลมอนที่แม่ ที่เราซื้อวันนั้นแล้วกินวันนั้นเหลือหางมัน เอามาผสมกัน
ครับ
กัดกับเขา อเล็ก
ทำไมน่ารัก
อืม จมเขาอีกแล้ว
ก็นั่งลง
อืม
จะเป็นอะไรเยอะแยะ
อืมก็นั่งลงรอก่อนใช่ไหม
อืม
อืมให้แม่ทำคลิปจบก่อนใช่ไหม
ถูกต้อง
อืมแล้วทำไม
เขาก็ไปเลย
อืม
ไม่น่ารัก
อืม
ขอโทษเดี๋ยวนี้
Vad? Vi ska inte säga bråttom. Jag vill resa. To the beach.
เดี๋ยวให้แม่ได้ตังค์ก่อน
Mm.
To the beach, jag tycker inte om stranden.
Jag kan lika stanna.
ให้แม่ได้ตังค์ก่อนเดี๋ยวอเล็กค่อยไปไปไหนก็ไปอยากไปไหนเดี๋ยวจะซื้อตั๋วให้
Mm. Jag var på stan.
แถมเงินเที่ยวอีกต่างหาก
Jag var på stan. I Helsingborg.
Jo, men när vi
เดี๋ยวได้ตังค์แล้วใกล้ๆแล้ว เดี๋ยวจะได้ตังค์แล้ว
När
Så här nära.
vi var och snorklade i Thailand, han hatade ju det.
Tycker ni om det?
Va?
Tycker du om att
Snorkla gillar jag. Jag gillar inte att gå på stranden.
Nej, men du tyckte
อเล็กเคยไปแล้วนะไอ้เกาะเสม็ดน่ะอเล็กเคยไปแล้ว
Mm.
ตั้งแต่น้อย
Och så här,
Jag ligger bygga
ๆอือหือ
ในน้ำ
ในน้
Och vad heter det?
ไม่รู้ก็แห่งนั้นนี้สีดำที่มีนี่ใช่ไหม
ำหอยเม่น
อืม
อืม
Och så
งวดที่แล้วแมท
färg i lite på dem.
แมทธิวงวดที่แล้วแมทธิวเหยียบอะเจ็บไหม
อืม
เจ็บมาก
เรียกว่าพอเรียกว่าพอทะเล
อืมก็ทะเลนั่นแหละเจ็บ
เจ็บ
แม่ก็เคยเหยียบ เจ็บมาก
อืม
แล้วมันก็หายไปเองเห็นไหม มันหายไปเอง
Vad jag drog ut dem.
เจออะไรต้อง
เอาแหนบดึง
Det var någon som inte gick ut.
Mm. Alla gick ut.
มีหลายอยู่ที่ไม่ออก
อืม แต่มันก็หายไปเองใช่ไหม
อืม
เออ
เจ็บ
เจ็บมาก
เดินไม่ได้
เออ อืมนั่นแหละ
เพราะมันเจ็บมันเดินเหมือนปวดขี้
เดินเหมือนปวดขี้
อืม
เออโห เหมือนขี่ข้าดาก
อืม
เออคักแน่เออผดโพพี่น้องจ้าโอ้ยมื้อนี้เพิ่นอิ่มเพิ่นอิ่มพร้อมๆกันเลยจ้าทุกคนเมื่อวานนี่เพิ่นนั่งโมอยู่มื้อนี้เพิ่นหิวเข่าวเด้เออ
ต้ม
เออ
อืมถูกต้อง
ถูกต้อง <laughs> เมิดพี่น้องแซ่บบ่
อืม
แซ่บๆพี่น้องจ้าฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้าพบกันใหม่จ้าบ๊ายบาย
Bye.